โอ้โหเศร้าอ่ะนี่คือดูวันพีชจริงปะเนี่ยพี่ไปหาพวก figure อย่างนี้มาจากไหนวะเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชอาจจะด่าพ่อผมได้นะครับผมเนี่ย
สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
วันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลย ซึ่งผมแบบว่ามีโมเดลค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็คือจากคลิปที่น้องแก๊ปเขาได้ทำการอัดไว้นะครับ คลิปนี้
ตอนนี้ร้อยหกสองแล้ว นี่รวมที่ยังไม่ได้แกะอีกร้อยหกสามร้อยเก้าเจ็ดตัวโคตรเยอะ
หลังจากคลิปนั้นนะที่น้องแก๊ปอัดอะผมก็มีเติมมาเรื่อยๆอีกนะ ก็เห็นว่า เอ้ย เรามีเยอะขนาดนี้เราเอาลองเอามาแบบสนุกกับเพื่อนดูไหมว่า หยิบมาทายดูว่าเพื่อนผมอ่ะเขาจะรู้ไหมว่าตัวเนี้ยชื่ออะไรมาจากภาคไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้ววันนี้ผมก็ได้เชิญคนคนหนึ่งมานะครับ ก็ได้มาประเดิมอันแรกเลย นั่นก็คือบอลนั่นเองนะครับ จาก Ball to be ball to play นะ หรือว่าเรียก ball overact อะไรก็ได้นะ ก็คือเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวผมจะพยายามติดต่อเขาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมโทรหาเขาก่อน โอเคครับบอลพร้อมไหม
มาพี่ พร้อมพร้อม
กติกาก็คือว่าเดี๋ยวผมหยิบโมเดลตัวไหนขึ้นมานะ แกก็ต้องตอบ มันจะมีอยู่สามโหมด ก็โหมดแรกจะเป็นตัวนี้ชื่ออะไร
อ่า
อ่า โหมดที่สองคือฉากเนี้ยมาจากภาคไหน
อ่า
เอาชื่อภาคนะ
อ่า
ภาคเนี่ยก็คือจะเป็นภาคในของอนิเมะนะ
มี choice ป่ะ
ไอ้ไม่มีไม่มี ภาคอนิเมะรวมถึงหนังรวมถึงภาคหนังด้วยนะ
โอ้ อ่า
อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นฉากอะแหละ ก็คือถามว่าจะฉากวันนี้มันมาจากฉากไหนภาคไหน แค่นั้นเอง พร้อมไหม
มาดิมา
อ่ะ ตัวแรกเลยนะ มีเวลาตอบให้ห้าวินะ
อ่า
โอเค มา
เอส
ถูกต้อง อ่าเก่งเก่งเก่งถือว่าใช้ได้ ตัวที่สองนะ
คือถ้าอ่า
ไป
ไอ้เหี้ยพันเอกอะไรวะอ่า
<laughs>
ยอมอ่ะฟูเอ้ยยอมยอม
ฮะ เอ้ย เอาให้คิดให้ให้เวลาคิดให้เวลาคิด
จำไม่ได้จำไม่ได้จริง
คุซัน
เออนั่นแหละ
เอ อ มา
โอ้โหเดี๋ยวนะไอชื่ออะไรวะเออโคล่า
<laughs> ถูกต้องใช้ได้
เออเอ้ย
ถือว่าถูกถือว่าถูก
คิดตั้งนาน
ถือว่าถูก ถือว่าถูก
เนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบมันจำมันจำแค่ว่าแบบมันอยู่คณะปฏิวัติอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ โอเค
ไม่รู้
ตัวต่อไป อ่ะ มา
เออไอองค์หญิงอ่ะเดี๋ยว
ใช่ องค์หญิง
ชื่ออะไรวะ
องค์หญิงถูกต้อง
เออเรเบคก้า
เฮ้ย ใช้ได้เก่งถูกต้อง ไป
อือหือ
<laughs>
ยอมอ่ะอันนี้ไม่
ฮะ อ่ะใบใบอันนี้ใบ
ไม่มีอยู่ในความ
ใบให้เป็นเป็นแม่ของนิโคโรบิน
ไม่มีความทรงจำเลย
<laughs> ตัวนี้ชื่อว่านิโคโอลิเวียโผล่
เออคุณละ
โผล่มานิดเดียวอะในการ์ตูนอะ
อืม
อ่ะ ไป ตัวต่อไป มา
โอ้โหลืมอีกแก คือตัวที่ผมไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยผมจะไม่ค่อยจำชื่อมันเลยคือจำแค่ลักษณะว่าเออเฮ้ยชื่ออะไรวะ
เออ แต่รู้ใช่ไหมมันเป็นใคร
รู้รู้รู้เป็นไอ้พวกแบบว่าพวก new gen อะเออจำไม่ได้ว่ะแต่รู้ว่ามันออกมาตอนที่ช่วยโซโลตอนแรกอะ โอ้ยจำชื่อไม่ได้
ใช่ โอเคเฉลยตัวนี้ชื่อบอนบอนนี่
ลืม ยอม เออ
บอนนี่ มาให้ดูข้างหลังก่อน
คือดูข้างหลังมันก็นึกออกอะแต่มันจำชื่อไม่ได้อะตอนนี้อยู่ ไม่เอ้ยทำไมมีแต่โอ้โหเศร้าอ่ะนี่กูดูวันพีชจริงปะเนี่ยโงกุลจ้าตอนล่างสาม
<laughs> มันมันคล้ายมันคล้ายโงกุลลักษามมีแต่คนบอกอ่ะมันมันมันอยู่กับมันอยู่กับใครก็ได้มันอยู่กับกลุ่มไหนก็ได้เอาบอกงี้ก็ได้
คิด
ใช่ถูกต้องอันนี้มันชื่อคิลเลอร์ถือว่าถูกถือว่าถูกข้อนี้ถือว่าให้คะแนน
เฮ้ย
ข้อนี้ถือมันค่อนข้างยากตัวต่อไปพร้อมยัง
อืม
มา
อ๋อชิราโทริ
<laughs> อีกนิดนึงใกล้ใกล้
ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันชื่อชีลานั่นแหละแต่อะไรต่อ
เอาไม่ใช่ชิราโทริเหรอ
ไม่ใช่สองคำหลังผิด
อะไรวะ
ชีลาอะไร
จริงๆมันก็เป็นตัวละครที่แบบว่าน่าจดจำอยู่นะ
ใช่
ทำไมผมถึงไม่จำวะ
<laughs> หมดเวลา
เออ
เฉลยชิลาโฮชิ
เนี่ย ยังไม่
<laughs> มันใกล้ๆกันใกล้ๆกันผมจะยกให้ฉากนี้ให้ดูแล้วบอกว่าฉากเนี้ยมาจากภาคอะไรนะผมไม่ได้เอาชื่อตัวละครนะผมเอาชื่อว่าฉากเนี้ยมาจากภาคไหนโอเค
โอ้โห อ่ะ แล้วผมไม่ไม่เคยแล้วผมไม่ไม่เคยจำภาคมันเลย
<laughs> พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมมา
ชื่อภาคอะไรวะรู้รู้แค่ว่ามันมันเกิดขึ้นอยู่ที่เกาะเงือกใช่ไหมหลังสงครามมารินฟอร์ดอ่ะเออยอมเลยได้นะ
ภาคเนี้ยมันอยู่ในภาคมารินฟอร์ด
เอ้า
เป็นตอนสุดท้ายของมารินฟอร์ดที่จบสงครามแล้วมันก็คือไปฝึกวิชาจำได้ไหม
อ๋อนั่นลูฟี่เหรอไอ้เหี้ยผมมองไม่เห็น
อ่าลู นี่ลูฟี่ที่มันเสียใจเอ้มันเสียใจอยู่ไงตอนนี้ไงมา
ผมนึกว่า นี่ก็มารินฟอร์ดอีกอะ
ถูกต้องใช่มารินฟอร์ดฉากนี้เป็นฉากไหนจำได้ป่ะ
ฉากตอนที่อะไรนะไอ้ช่วงตอนที่โซโลบอกจะขอเป็นให้ไอ้นั่นเป็นอาจารย์อะขอฝึกอะ
ถูกต้อง เก่ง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  มันจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะไป
ไอ้นี่แม่ง New World แล้วแหละนามิผมยาวเนี่ย
New World ถูกต้องแต่ชื่อภาคอะไร
ก็นั่นแหละ ก็แหละ
อ่ะใบให้ใบให้เปิด
โอ้
New World มาชื่อภาคอะไร ภาคแรกเลย
นั่นแหละก็รู้แค่ว่า New World แต่ว่าผมแม่งไม่ได้ไม่ได้จำชื่อภาคก็แหละไอ้
ชื่อภาคเกาะมนุษย์เงือก
เออตรงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ฉากแรกเลยที่ที่มันจะมีพวกโจรสลัด พวกโจรสลัด
อ่าโอเคโอเค
ตัวปลอม ต่อไปคือมา
มารินฟอร์ด
ถูกต้องฉากนี้เป็นฉากไหน
จากตอน ผงแดงอยู่สงครามไง
ถูกต้อง
ที่ไปหาพวก figure อย่างนี้มาจากไหนวะ
<laughs> อ่าอ่าอันนี้ต่ออันนี้ต่อมา
ตอนนี้ผมแยกคิดว่าน่าจะเป็นในตัวที่อยู่กับ ตาเหี่ยวปะ
ไม่บอนนี่ตัวนี้คือบอนนี่โอเคอันนี้อันนี้ใบ้ให้เพราะว่ามันมันกล้องมันมันไม่ค่อยชัดบอนนี่ถูกจับ
อืม
บอนนี่เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยแหละไอตัวผู้หญิงบอนนี่นี่แหละอ่าเนี่ยมันถูกจับ อยู่ในภาคไหน
อืม พังฮาฟ้านะ
<laughs> มารินฟอร์ด
อะไรอ
ตอนท้ายของมารินฟอร์ด ก็คือบอนนี่เนี่ยจะไปแก้แค้นหนวดดำที่ฆ่าหนวดขาวแต่มันโดนจับซะก่อนมาต่อไปมา ไหมเห็นไหมมีใครบ้างเห็นไหมชัดไหม
อันนี้ก็มารีสอร์ทป่ะ
ตอบป่ะยืนยันคำตอบป่ะ
นี่ นี่เดี๋ยว ไอ้นี่มัน
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
ไอ้นี่มันเปลี่ยนแล้วนี่หว่าอันนี้น่าจะ
อ่ะผมใบ้ให้จริงๆอ่ะตัวเนี้ยถ้าทั้งเซตแหละจะให้ครบนะมันจะต้องมีเรือซันนี่อยู่ตรงนี้ตรงมือผมคือคูม่ามันนั่งเฝ้าเรืออยู่แล้วแฟรงกี้ก็มาหาเรือ
ตอนนี้ผมผมเริ่มลืมว่าแฟรงกี้แม่งเปลี่ยนไป
<laughs>
ไอ้แฟรงกี้เปลี่ยนไปมันก็ต้องหลังจากมารินฟอร์ดก็คือเกาะมนุษย์เงือก
ต่อไป
เออเกาะมนุษย์เงือก
ถูกต้องเกาะมนุษย์เงือก ใช่ฉากนี้คือฉากที่
อ๋อตอนที่แฟรงตอนที่แฟรงกี้ไปหาเรือใช่ไหม
ถูกต้องแล้วคูม้ามานั่งเฝ้าเรือให้มา
อันนี้มนุษย์เงือกป่ะ
ถูกต้องเป็นฉากที่ลูฟี่เพิ่งออกจากเกาะสตรีแต่ถ้าเกิดสังเกตข้างหลังมันก็จะมีไอ้พวกแบบ
เกาะมนุษย์เงือก
เห็นนะพี่สามพี่น้องยืนยืนอำลาอยู่ต่อมานะผมจะถามว่ามาจากภาคไหนเหมือนกันนะโอเคไหม
มันเขาใส่ใส่ชุดใช่ไหม
ถูกต้อง
เออพอแยกได้นะใส่ชุดพอแยกได้น่าจะไม่ยากมากนะ
พร้อมยัง
เออไม่พร้อมอ่ะตอนนี้
มา
มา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  อันนี้มัน เออชิบหายแล้วผมรู้แต่ว่ามันใส่ชุดนี้ใน The Movie
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
The Movie นับเหรอ
นับสิ
ฟีด
สแตมปีดถูกต้องอันนี้ผมว่าน่าจะรู้จักมาแต่ว่าไม่น่าจะจำชื่อภาคได้มั้งไป
โอ้โหแฟรงค์แม่งอยู่ในหมู่ The Movie ป่าวะสีเสื้อมันแม่ง
อาจจะไม่แม่นชื่อภาคผมใบ้ให้ก็ได้ภาคไหนที่เจอแฟรงกี้ฉากแรกตายเลย <laughs> มึนๆเลยไล่ภาคไปถูกที่เสร็จวอเตอร์อะไร
อ๋อวอเตอร์โอ้โหบ้านก็รู้ว่าวอเตอร์เซเว่นเนี่ย
<laughs> ถือถือว่า ถือว่าให้คะแนนแล้วกันอ่ะถือว่าให้คะแนนวอเตอร์เซเว่นพอไหม มา เห็นไหมใครสู้กับใครอยู่
โอ้รู้แค่ว่ารอรอสู้กับใครวะดูไม่ออกเลยเนี่ยมองไม่เห็นว่ามันดำจังวะ
มันดำไงตัวมันดำทั้งตัว มันเคลือบฮาคิเกาะทั้งตัว
ตอนที่เข้าไป เจอไอ้ตัว อะไรนะไอ้ที่นั่นมันชื่ออะไรวะ เออแม่งไปช่วงภาคภาคที่สู้กับ ไอ้ตัวใส่แว่นอะโดฟามิงโก้อะ
อ่ะตอบแล้วหมดเวลาเฉลย พังฮาศาสตร์
อืมยอมอืม ฉันมัน
<laughs> และ แล้วก็ไม่ได้สู้กับโดฟามิงโก้ด้วยนะภาคเนี้ย
ตอนนั้น เอาเหรอ
ใช่ ต่อมามา
อันนี้แต่วูวี่อะ
ดูดีๆดูดีๆครับดูดีๆอันนี้น่าจะง่ายนะเพราะมันไม่ไกลนะ มันไม่ไกลจากปัจจุบันเยอะนะ
อันนี้เดอะมูวี่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เหี้ยละ
ลูฟี่แต่งตัวหล่อขนาดนี้มีไม่กี่ภาคหรอก
จำไม่ได้ว่ะยอม
อ่ะเฉลย
ผมในความในความในความทรงจำผมมันอยู่เดอะมูวี่นะ
เกาะ เกาะโฮเค้กจำฉากที่มันไปเข้าร่วมกับเบสได้ไหมแล้วมันจะต้องแต่งตัวที่ไปร่วมงานแต่งงานซันจิ
อืม โอเค
อ่าเขาคือเป็นชุดชุดนี้เลยมา
ได้ เกาะลอยฟ้าป่ะ
ผิด <laughs> ชุดนี้
เฮ้ย
ชุดนี้เอกลักษณ์มากปีที่แล้วเอง
ปีที่แล้วเหรอ
หมดเวลาอ่ะ นี่
สแตมฟรี
ใช่
ทำไมอ๋อเออนี่แม่งหลักๆไปจำแต่ทุกตัวนี่ทั้งนั้นเลย
โอเคต่อมาชุดนี้ในภาคไหน
กำลังจะสับสนระหว่างสแตมฟรีนะ
ดูชุดมันดูชุดมันทำไมมันต้องใส่คลุมเยอะขนาดนี้แสดงว่าอากาศไม่ธรรมดามันต้องแต่งขนาดเนี้ย
นึกไม่ออกอ่ะ
<laughs> โอเคเฉลย ทั้งห้าศาสตร์ที่เจอ
อ่า
ซีซ่าต่อมาอันนี้ค่อนข้างชัดนะ ต้องตอบได้นะ ไป ท่านี้
เอ่อวีวี่อ่ะ
<laughs> จำฉากได้แต่จำชื่อภาคไม่ได้บอกเฮ้ยเศร้าว่ะ
เอ่อ อาราบาต้าเออ
เอ้ยถูกต้องและตัวนี้พร้อมไหมมา
ใกล้ๆเนี่ยภาคอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คายชุดนี้มันเปลี่ยน
<laughs>
คู่กับแครอท
เออใช่
เออ มันเปลี่ยนครั้งแรกคู่กับแครอทมันกำลังถูกส่งไปภาคอะไรวะมันต้องอยู่ตรง ตอนมันอยู่ตอนแถบแถบตอนงานซันซันหุยซันซันจินี่แหละ
เอางานซันจิภาคอะไรอ่ะ
ผมไม่จำชื่อภาคเลยใจเย็น
<laughs> หมดเวลาก่อโฮเค้ก
เออ
ถือนิดเดียวอ่ะจริงๆมันชื่อภาคอ่ะเอาโอเคสองข้อสุดท้ายตรงนี้ก็จะให้เห็นแต่สัญลักษณ์นะพร้อมไหม
สัญลักษณ์เลยเหรอ่ะอ่ะมามา
มา
ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
สัญลักษณ์นี้ตัวของของใคร
อ่ะยอมเลยไปไปความ
เฮ้ยดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน
นิโคลโรบินเหรอ
เออถูกต้องข้อสุดท้ายอาจจะยากนิดนึงมา
อันนี้ยอมอ่ะพี่แม่งนึกไม่ออก
อ่ะโอเคอาจจะยากไปเดี๋ยวผมให้ตัวให้ดูให้ดูตัวมันแล้วให้ตอบด้วย ชื่อว่าอะไร
เลลี่
ถูกต้อง ถือว่าถูกถือว่าถูกแต่อันนี้มันคือสัญสัญลักษณ์ของมันโอเคบอลได้ทั้งหมดกี่ข้อครับ
ที่สามข้อครับผม
จากทั้งหมดยี่สิบห้าข้อได้ทั้งหมดสิบสามข้อนะ เฮ้ย
อ่า
ถือว่าถือว่าก็คำถามยากไหมเอางี้ก่อน
คำถามยากไหมเหรอเอาจริงถ้าเกิดแบบว่าคนดูคนดูตลอดน่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยากอยู่แล้วน่าจะน่าจะแบบว่าตอบตอบได้แต่ว่า
อ่า อ่า
อย่างที่บอกอย่างที่บอกคือผมมาชอบวันพีซแต่ว่าพอหลังๆมาเราเราเราจะไปตามแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอ่านมังงะบ้างเป็นบางช่วงแบบข้ามๆอ่ะ
อ่า
เริ่มข้ามแล้วตั้งแต่ช่วงของความรีฟอร์ดเพราะว่าเพราะว่าปัจจัยหลักๆคือตอนนั้นมันขาดตอน
อ่า
มันขาดตอนไปเรื่องการติดตามอะไรเงี้ยมันขาดตอนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีเดียวแต่ว่า ด้วยความว่า มันไปไปมามาเดี๋ยวแบบแวบไปแวบไปดูเป็นบางตอนอ่านไปบางตอนอะไรเงี้ยเอออยากด้วยความว่ายังอยากรู้ว่าแบบเรื่องมันอยู่ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยมันยังวางไม่ได้เออ
อ่า อ่า
แต่ว่ามันก็เลยไม่ไม่ได้แบบว่ามีความแบบ smooth แบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยเราเลยแบบลดความอินลงอ่ะเอาไว้ง่ายๆก็คือแบบเราเราไม่ได้อินเยอะขนาดนั้นแต่ก็จะรู้ว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้มันมายังไงหรือว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยเอ้ยยังยังพอยังพอรู้บ้าง
ได้ อ่า
เคยเห็นแหละแต่อาจจะแบบนึกไม่ออก
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกันในช่วงของ
ครับ
ของโลกไลฟ์แบบนี้นี่เราก็ต้องอาศัยการ collab กันแบบนี้นั่นแหละ เจอตัวกันไม่ได้
อ่า
นะไงขอบคุณบอลด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องตัวเองหน่อยครับ
อืม ครับผมก็ขอบคุณพี่นะครับผมที่ชวนผมมามามาเล่นสนุกมากนะครับผมผมเชื่อว่าแฟนคลับวันพีซอาจจะด่าพ่อผมได้นะครับผมเนี่ย
<laughs>
ไม่อย่าว่าอะไรผมเลยผม ผมอะไรวะแบบนั่นแหละเออไว้มาถามนารูโตะเอ้ยอย่าอย่าอย่าพูดเลยนารูโตะก็ไม่ได้ดูนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าแบบนี่เออ
อย่านะนารูโตะนารูโตะได้นะอาจอาจจะมี
เออ
อี พี สองนะผมว่าแฟนนารูโตะมากกว่าวันพีซอีกนะผมบอกให้แต่แค่ผมไม่มีโมเดลมันแค่นั้นเอง
อ่าผม อ่า
อ่าโอเคขอบคุณบอลมากครับวันนี้สนุกมากครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน
เออเออเออ ได้ ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคำถามในวันนี้เพื่อนๆที่ได้ดูตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือได้ลองตอบกันด้วยหรือเปล่าลองตอบไปพร้อมบอลด้วยนะครับก็ได้คะแนนเท่าไหร่ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปให้ผมรู้ด้วยนะและครั้งหน้าเนี่ยผมจะเชิญใครมาตอบคำถามอะไรอีกนะก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้ช่องบอลเขาด้วยนะครับ นะบ๊ายบาย
Check this out.